สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันในห้องเรียนคณิตศาสตร์ กับคลิปวิดีโอของครูอ๋อยค่ะ วันนี้ครูอ๋อยจะมาสอนเรื่อง การบวกที่มีผลบวกเป็น 10 ค่ะเด็กๆ ไปเรียนด้วยกันเลยค่ะ การบวกที่มีผลบวกเป็น 10 ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 56 และ 57 ค่ะเด็กๆ ข้อที่ 1 วาดภาพวงกลมในกรอบ 10 แล้วเติมจำนวนตัวเลขนะคะ 10 เท่ากับ 7 บวกอะไรคะ 7 บวก 3 นั่นเองค่ะ วงกลมสีดำ 7 วงกลม วงกลมสีแดง 3 วงกลมค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 นะคะ 10 เท่ากับอะไรบวก 6 คะ เท่ากับ 4 บวก 6 นั่นเองค่ะ วงกลมสีแดง 4 วงกลม วงกลมสีดำ 6 วงกลมค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพต่อไปเลย 10 เท่ากับ 8 บวก 2 นั่นเองค่ะ วงกลมสีดำ 8 วงกลม วงกลมสีแดง 2 วงกลมค่ะ ต่อไปเลยนะคะ 10 เท่ากับ 5 บวก 5 นั่นเองค่ะ เราจะวงกลมสีแดง 5 วงกลม และวงกลมสีดำ 5 วงกลมค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เป็นภาพสุดท้ายในหน้าที่ 56 นะคะ 10 เท่ากับ 0 บวกด้วย 10 ค่ะ ข้อนี้ครูอ๋อยไม่ได้ระบายสีเลยนะคะ มี 10 วงกลมค่ะ ต่อไปเรามาดูที่หน้าที่ 57 ค่ะ วาดวงกลม ในกรอบ 10 แล้วเติมตัวเลขค่ะ 10 เท่ากับ 0 บวก 10 ค่ะ ต่อไปภาพที่ 2 เลยนะคะ 10 เท่ากับ 2 บวกด้วย 8 ค่ะ ต่อไปภาพที่ 3 นะคะ 10 เท่ากับ 5 บวกด้วย 5 ค่ะ ต่อไปภาพที่ 4 ค่ะ 10 เท่ากับ 8 บวกด้วย 2 ค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพสุดท้ายค่ะ 10 เท่ากับ 9 บวกด้วย 1 ค่ะ นักเรียนสามารถตอบคำตอบหรือแตกต่างจากครูได้นะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนที่บวกกัน แล้วได้เท่ากับ10ค่ะเด็กๆ หมู่บ้านนี้ชื่อคณิตศาสตร์เต็ม10ค่ะเด็กๆ มาดูบ้านหลังแรกหลังคาสีแดงกันนะคะ1บวกอะไรแล้วได้10ค่ะเด็กๆ1บวก9นั่นเองค่ะ ต่อไปบ้านหลังที่2ค่ะ6บวกอะไรแล้วได้10ค่ะเด็กๆ6บวก4นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป หลังคาสีเหลืองนะคะ7บวกอะไรแล้วได้10คะ7บวก3นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป อะไรบวก10แล้วได้10คะ0บวก10แล้วได้10ค่ะ ต่อไปนะคะ5บวก5เท่ากับ10นั่นเองค่ะ ต่อไปอะไรบวก2เท่ากับ10คะ8บวก2เท่ากับ10นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ3บวกอะไรเท่ากับ10คะเด็กๆ3บวก7นั่นเองค่ะ ต่อไป9บวกอะไรเท่ากับ10คะ9บวก1นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไป8บวกอะไรเท่ากับ10คะ8บวก2นั่นเองค่ะ0บวกอะไรเท่ากับ10คะ0บวก10นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปอะไรบวก4เท่ากับ10คะ6บวก4เท่ากับ10นั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อย ส่วนรวมกับการบวกในหน้าที่59ค่ะเด็กๆ ข้อที่1เติมตัวเลขแสดงจำนวน4คือส่วนรวม0กับ4คือส่วนย่อยของ4ฉะนั้น4เท่ากับ0บวก4ค่ะ4คือส่วนรวม1กับ3เป็นส่วนย่อยของ4ฉะนั้น4จึงเท่ากับ1บวก3นั่นเองค่ะเด็กๆ4คือส่วนรวม2กับ2เป็นส่วนย่อยของ4ฉะนั้น4เท่ากับ2บวก2ค่ะ ต่อไปนะคะ4คือส่วนรวม3กับ1เป็นส่วนย่อยของ4ค่ะ4จึงเท่ากับ3บวกด้วย1ค่ะ ต่อไปนะคะ 4 คือส่วนรวม 4 กับ 0 เป็นส่วนย่อยของ 4 ค่ะ 4 จึงเท่ากับ 4 บวก 0 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเลยนะคะ 7 คือส่วนรวม 7 กับ 0 เป็นส่วน ย่อยของ 7 ค่ะ ฉะนั้น 7 จึงเท่ากับ 7 บวก 0 นั่นเองค่ะเด็กๆ 7 คือส่วนรวม 6 กับ 1 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 6 บวก 1 นั่นเองค่ะเด็กๆ 7 คือส่วนรวม 5 กับ 2 เป็นส่วนย่อยของ 7 ค่ะ ฉะนั้น 7 จึงเท่ากับ 5 บวก 2 นั่นเองค่ะ 7 เป็นส่วนรวม 4 กับ 3 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 4 บวก 3 นั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อกันเลยนะคะ 7 เป็นส่วนรวม 3 กับ 4 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 3 บวก 4 นั่นเองค่ะ 7 เป็นส่วนรวม 2 กับ 5 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 2 บวก 5 นั่นเองค่ะเด็กๆ 7 เป็นส่วนรวม 1 กับ 6 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 1 บวก 6 นั่นเองค่ะเด็กๆ 7 เป็นส่วนรวม 0 กับ 7 เป็นส่วนย่อยของ 7 7 จึงเท่ากับ 0 บวก 7 นั่นเองค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 60 และในหน้าที่ 61 นะคะเด็กๆ ทำให้เสร็จนะคะ คุณครูอ๋อยมีเฉลยให้ดูด้วยค่ะ เฉลยแบบฝึกหัดในหน้าที่ 60 และในหน้าที่ 61 นะคะเด็กๆ ครูอ๋อยมีเวลาให้ดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคุณครูด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรียนรู้เรื่องไหมคะ แล้วพบกันใหม่ ในห้องเรียนคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย